โอ้โห
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของคาเฟ่นะคะ ของครัวบางนา ยังไม่ได้สั่งเลยมาพักท้องก่อน เพิ่งกินอาหารเพิ่งกินอาหารคาวเข้าไปแน่นมาก
เพราะว่า แน่น ไปไหนไม่ได้เลยแน่นเป็นงูเหลือมเลย
อร่อยถูก อร่อยถูกและดียังแต่เรายังมีพื้นที่ให้กับของหวานอยู่
ถ้า อ่า ว่าแน่นเป็นเหมือนงูเหลือมอะงูเหลือมมากินอิ่มมันจะไปไหนไม่ได้ไงนอน
มนุษย์เราอะไม่ว่าจะอิ่มแค่ไหน เราก็ยังมีพื้นที่ว่างสำหรับของหวานเสมอ จริงไหม
โอเค ปึ๊บ โอเค
โอ้การเสิร์ฟนะ มีน้ำเปล่าให้ฟรีด้วยไปสามารถกดเอา อันนี้สำหรับ คนกินน้อย อันนี้สำหรับคนกินเยอะ แก้วสวยงามมาก เบรกแป๊บนึง ไอติม soft serve มาแล้วนะคะ เป็น two-tone มา มาหมุนกันหน่อย ให้มันเกิดความเวียนหัวกันเล่นๆ เป็นไอศครีม soft serve ก็จะมีความนุ่มละมุน สีสวยๆ เราเลือกเป็นแบบ two-tone มานะคะ แล้วก็มีที่จับเรียบร้อยเลยอ่ะ คือไม่ต้องจับโคนเราจับอันนี้เลย ไอติม soft serve ของร้านครัวบางนาค่ะ
เออ
กินแบบน่ารัก อืม อร่อย อร่อย อร่อยโอ้โหหอมด้วย มันดีมากอ่ะ มันดีมาก คือมาแล้วต้องสั่งห้าสิบห้าบาท ต่อไปเป็น เค้กมะพร้าว เป็นเค้ก ลือชื่อ เค้กอันโด่งดังที่มาครัวบางนาแล้วต้องกิน อ่ะปกติก็ต้องแกะก่อนเนาะ ไม่แกะ อ่ะใส่ไง เบรกไหมโห
ไม่เขาอันนี้ไม่ใช่เหรอตักลงไปเลยมันจะได้ไม่เละไง
ไม่สิมัน ถ้าตักแล้วมันจะขึ้นยาก
ถ้าปล่อยมันจะเละเออตัก
เออเอามาจ่อแล้วกัน
อืม
อ๋อ มันจะทลายลงมาเหรอ
ใช่
อ่างัดขึ้นมาแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็แอบโอ้โห กิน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 
เค้กมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอ่อนๆ หอมมะพร้าวมาก
โอ้
โอ้ย ตัวเค้กแบบดี
ที่ครัวบางนา
ตัวมะพร้าวอ่อนก็หอมอร่อย เป็น signature ของที่ครัวบางนาเลย
อืม
เออ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีแต่ของอร่อย กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มช่องนี้มีแต่ของอร่อย